สู้สุดใจมีไฟเสมอ พิชิตชัย เพื่อวันพรุ่งนี้ เปิดจุดในหัวใจทันใด อารมณ์ดนตรีคุณกระจาย ละลายเป็นเสียงเพลงสนุก ใจให้คึกคักตามกัน
ด้วยผู้ตัดสินผู้ทรงคุณวุฒิครับและนักกีฬา Trat Fc ภูเก็ตเอฟซีครับ
แล้ววันนี้เราจะเป็นชัยชนะ สามแต้มเป็นของเราครับช่วยกันเยอะนะมุ่งมั่นกันนะครับโอเค เอาเอา นี่นะเว้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เรียบร้อย นาทีเก้าเก้านาทีที่เก้า ที่ นาทีเก้าเก้านาทีที่เก้า แต่ธีรพัฒน์ตัดบอลไว้ได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรมึง ไปดิ เลี้ยงอยู่ ลงดิ ส่งไปไกล นั่น โอ้โห ส่งไปคนเยอะๆอะไรไม่ส่งอย่างนั้น โอ้
โอ้ยอะไรของมันนะ
ทำไมจังหวะบุกมันไม่ส่งลูกไปวะ เออแล้ว ดูเลยพอเลี้ยงอยู่อ่ะดูเลย นาทีที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะสามสิบแปดผู้เล่นของ ผู้เล่นของภูเก็ตเอฟซีนะหมายเลขสามสิบสอง ปะทะกับลาบี้อย่างรุนแรง และเกิดการผลักอกขึ้น
หมายเลขสิบ จอร์ดี้ ที่สอง ให้ทีมตราดเอฟซีได้แก่หมายเลขสี่ธินกร เข้าเล่นแทนทศพลการสุขครับ เข้ามาวาคุณสมชายช้างจันททีโร
ในครึ่งแรกครับเราก็เสียแค่ลูกนั้นลูกเดียวจริงๆครับที่ที่เราเสียประตูแล้วเราก็มีโอกาสได้ประตูหลายประตูแต่เราก็ยัง ยังจบสกอร์ไม่ได้ในครึ่งแรกครับผม ก็ก็ครึ่งครึ่งหลังเราก็มาเสียประตูเร็วอีก ครับก็เลยต้องปรับมาปรับมาเล่นอีกระบบหนึ่งที่เราก็ซ้อมไว้ว่าเราต้องเล่นเปิดเล่นเกมรุกเข้าใส่ครับเพราะว่าด้วยด้วยอ่า ด้วยอ่าหลายๆอย่างครับทั้งทั้งสกอร์ด้วยทั้งอะไรหลายๆอย่างก็ต้องปรับปรับเปลี่ยนแผนในการเล่นครับ
แล้วแล้วที่มันกลับมาเนี่ยเพราะเพราะอะไรฮะ
ก็ที่สำคัญที่สุดก็คือแรงเชียร์นะครับแรงเชียร์จากจาก คนตราดนะครับที่ช่วยเชียร์ช่วยกระตุ้นนะครับให้นักเตะมี มีความ กระตุ้นฮึกเหิมที่จะกลับมา เอาชัยชนะผมไม่ไม่ไม่อยากโทษมันบุคคลคือว่าฟุตบอลมันเราคือทีมครับถ้าเราผิดเราผิดด้วยกันทั้งทีมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครอยากไม่มีใครอยากพลาดนะครับทุกคนทำเต็มที่นะครับ ก็ในส่วนนี้ผมเชื่อว่าน้องแล้วก็ทุกๆคนก็พร้อมที่จะเอาไปปรับปรุงนะครับแล้วแก้ไขครับก็จริงๆวันนี้เราก็เสียดายที่เราน่าจะได้น่าจะได้สามแต้มก็สองแมตช์แล้วนะครับก็ก็ลองกลับไปแก้กันใหม่นะครับจริงๆจริงๆเราอยากชนะอยู่แล้วครับแต่เพียงว่าด้วยหลายๆอย่างครับด้วยมันมันองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับทั้งการผิดพลาดของเราเองนะครับทั้ง การ การตัดสินที่ที่เราคิดว่าบางที กรรมการก็ก็นี่เกินไปนะครับก็ ก็หลายๆอย่างครับก็เลยว่าโดยภาพรวมวันนี้จริงๆเราก็ตั้งใจต้องเอาสามแต้มเพราะในบ้านเราเรากะไว้แล้วก็คือในบ้านต้องสามแต้ม แต่โอเคก็ก็ถือว่าทำเต็มที่
แล้วก็แต่ก็ส่วนหนึ่งก็เด็กตอนนี้บอกว่าสปิริตเริ่มกลับมานะครับแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็ เรานำเขาตามจนเขานำแล้วเรากลับมาตามได้แสดงว่า วันนี้ไอ้เรื่องกรรมการเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะมันมันเห็นชัดเจนแล้วผมใบเหลืองเยอะมากผมงงมากทำไมต้องแจกง่ายๆนะครับแล้วก็ตัดสินแบบเหมือนเอาใจตรงนี้มันไม่ได้ผมบอลนำอยู่แล้วผมก็เสียสมาธิเด็ก
ครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเราเจอที่นี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เด็กตรงนี้นะครับ
ยี่สิบเก้าพฤษภาคมตราดเอฟซีเปิดบ้านรับนะครับเกาสระบุรีเอฟซีครับ
แต่ขอชมเชย ส่วนหนึ่งก็คือ เด็กๆผมเอง กลับมาได้นะครับมาเสมอสามสาม ได้ก็ถือว่าชมเชยสปิริตของน้องๆทุกคนจะทำหน้าที่ได้ดีนะครับผมผมต้องสามแต้มผมนำ
เป็นวันพุธนะครับเป็นวันพุธครับ
สองศูนย์ แต่มาฟาวฟรีคิกฟาวฟรีคิกในบริเวณผมอันตรายผมตายเลย นะครับชนกันประตูผมก็ไม่เซฟผมตายเลยอย่างนี้ตายเลยอย่างนั้นช่วยปรับปรุงนิดนึงนะครับก็พยายามอยากให้มันมันดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้โทษนะครับว่าก็ก็พยายามจะไม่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  pressure กรรมการอยู่แล้วแต่ว่าลูกหลายๆอย่างอย่างบอลบอลปั๊บบอลจะเล่นไม่มีคนขว้างบอลให้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงนะครับสปิริตมันก็ต้องมีกันนะครับ
เสียหายไหม
เสียหายนะครับเพราะว่าเราต้องการสามแต้มตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ เราต้องยืนระยะกลับไปที่ลุ้นแชมป์นะครับ เราก็ไม่รู้จะทำไงนะครับดีไม่แพ้ด้วยนะครับแต่ว่าเด็กบอกว่าเล่นได้ดีในวันนี้
เกมต่อไปที่จะพบ
กระบี่ ครับก็ก็ทำเต็มที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อะไหล่เราเริ่มน้อยลงด้วยนะครับตอนนี้เด็กๆก็เริ่มเจ็บกันหลายคนนะครับก็พยายามพยายามจะปรับให้ได้